จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราพาท่านผู้ชมไปเมาชิมที่มาเธอร์โรสเตอร์ตลาดน้อย ตอนนี้เราอยู่ที่มาเธอร์โรสเตอร์ประตูผี นี่โลโก้เป็นภาษาไทยดู มอลอมอลอ วันนี้จะมีอะไรมาให้ดูเดี๋ยวเข้าไปชมกันข้างใน
เราขายแต่กาแฟดำล้วน
ค่ะ
ดังนั้น <coughs> จึงนอกจากเมล็ดเยอะแล้วยังมีวิธีการให้เลือก
ค่ะ
ให้แตกต่างออกไปบางคนกินแต่ drip ไม่เคยกินไซฟอน อยากรู้ว่าไซฟอนรสชาติเป็นยังไง หรืออยากกิน moka pot ที่ แตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่มันคือ
ค่ะแม่
My Style จะไม่ซ้ำใครอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
นั่นคือ คำที่บอกว่าทำไมต้องเหมือนใคร
โอเค
ความหมายของคำว่าทำไมต้องเหมือนใครมาจากตรงนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ที่มีวิธีการเหล่านี้เพราะอยากให้รู้ว่าในกาแฟเรา1เม็ด
ค่ะแม่
ทำวิธีการไหนก็ได้
อืม
ผลลัพธ์ที่ได้มันจะแตกต่างไปตามวิธีการ
ค่ะ
เช่น drip จะได้รสชาติที่คลีนสะอาดหอม กาแฟแสดงตัวตนได้เต็มที่
ค่ะ
ถ้าเป็นไซฟอนจะ ชูกลิ่นกาแฟเป็นกลิ่นกาแฟที่ชัดที่สุดในกระบวนกาแฟทั้งหมดทั้งมวล
ค่ะแม่
หรือเป็น moka pot ที่ มีความแตกต่างจากที่เขาเคยทำกันที่ร้านอื่นๆทั่วไป moka pot ของคนอื่นจะเป็นเอสเปรสโซ่แต่ของเราจะเหมือน drip ที่มี body แน่นเต็มปากเต็มคำของกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอเค
ให้รู้ว่ากาแฟเม็ดเดียวกันเนี่ยเอาไปทำวิธีการอะไรก็ได้ใช่หรือกดช็อตเอสเปรสโซ่หรือเอาไปทำ
สามารถทำ
ที่ฮิตมากๆเลยคือตุรกีซึ่ง
ตุรกี
ใช่ซึ่งตุรกีอ่ะมันจะเป็นวิธีการแบบตุรกีนั่นเองแต่มันไม่ได้เหมือน original เพราะมันคือตัวเรา วันนี้ที่เลือกเป็นใช้เป็นโคลัมเบีย โคลัมเบียพีชี่มี
พีชชี่
กระบวนการหลังจากเก็บเกี่ยวที่เกษตรกรเขาเอามาทำก็คือ ที่เขาเรียกว่าซานตาลูเซียคือการหมัก ด้วย วิธีธรรมชาติ
ถ้าให้เดามันเป็น fruity หน่อยไหมแม่แบบมันจะเปรี้ยวไหมอะหรือมันจะเป็นยังไงหนูเดาผิดไหมหรือหนูเดาถูก
พีชมันคือผลไม้ วิธีการที่เขาทำเขาก็เป็นวิธีการแบบธรรมชาติโดยเอามันไปหมัก
ค่ะ
กับผลไม้แค่นั้นเพื่อ กาแฟมันเป็นตัวดูดกลิ่นอยู่แล้ว ฉะนั้นมันก็เลยจะให้รสที่ มันจะดูดเอาความเด่นของ สิ่งที่มันถูก เข้าไปอยู่ในนั้นอะเข้าไป เช่น อยากให้เป็นวิสกี้ ก็ไปหมักในถังไม้โอ๊กที่เคยหมักวิสกี้
ค่ะ
กาแฟก็จะเป็นตัวดูดกลิ่น ที่ดีคือดูดกลิ่นวิสกี้เข้าไปเต็ม เลยทำให้กาแฟที่เอาออกมาชงหรือเอาออกมาคั่วมันจะมีกลิ่นวิสกี้ติดมา
ค่ะ
ในตัวของมัน เดี๋ยวจะให้ดมกลิ่นของกาแฟ ที่บดแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ให้ เดี๋ยวให้ดมจากที่ยังไม่ได้บดก่อน
ไม่ใช่ดม
หนูจะได้รู้ว่ามันจะมีความต่างกันอย่างไร และทำไมถึงไม่ถอดแมส
โอเค
อันนี้คือเม็ดแล้ว
เรียบร้อย
อันนี้คือที่บด
มันชัดกว่าหนูว่านะ มันชัดเจนกว่าค่ะแม่
ถูกค่ะ ใช่ อยากรู้อะไรถามค่ะ คุยกันตอนทำก็ได้ค่ะ
ค่ะได้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบไหนนะคะแม่
วิธีการแบบ drip ค่ะ หรือ pour over ค่ะ
ไม่ใช่แบบ drip
drip แปลว่าหยด pour over ก็คือการ
pour over pour over อ๋อ pour แบบเท
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เทข้างบน
อ๋อ
ราดข้างบน
แล้วส่วนตัวแม่แม่ชอบแบบไหนมากที่สุดคะวิธีการส่วนตัวเลยอะที่ทำมา
ที่ทำมาถ้าชอบจริงๆก็คือดริปแหละ
ค่ะ
เพราะมันง่ายสุด
drip
แล้วก็
ค่ะ
กาแฟมันจะสะอาด หอม ไม่หนัก
อืมไม่หนักเกินไป
กินแล้ว กินได้เรื่อยๆ ที่สำคัญกาแฟที่เราทำในร้านมันจะเป็นกาแฟที่ เวลาเราดื่มเราจะได้กลิ่น
ค่ะ
มันจะเหมือนกับเป็นอโรมา
อืม
บำบัดอย่างหนึ่ง คนเลยถึงชอบถามว่าทำไมกินกาแฟแล้วง่วงนอน ทั้งที่มันควรกินกาแฟแล้วตาสว่าง
อืม
มันไม่เหมือนกัน เพราะกาแฟทั้งหมดที่เราใช้อยู่มันเป็นอาราบิก้า
ค่ะ
พอเป็นอาราบิก้าปุ๊บเนี่ย แล้วเราเลือกกลิ่นที่มันเป็นเหมือนอโรมาให้เรา เวลาดื่มไปแล้วเราจะได้กลิ่นด้วย
ค่ะ
ได้ความเคลิบเคลิ้ม ได้ความสบายใจ เหตุผลหลักๆเลยคือทำให้ง่วง
ทำให้ง่วง
ง่วงเพราะเราเคลิบเคลิ้มกับกลิ่นและรสของมัน
ค่ะ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกินกาแฟแล้วง่วงนอน
มันผ่อนคลายไหมคะแม่
มันผ่อนคลายค่ะมันผ่อนคลาย
รู้สึกแบบนั้น
ถึงบอกว่ามันคืออโรมาบำบัด
ค่ะ อ๋ออารมณ์บำบัด
แต่สิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปไม่ค่อยเข้าใจว่า โอเค คืนนี้ฉันจะเดินทาง ฉันจะขับรถ
ค่ะ
ฉันเลือกสั่งกาแฟดำ เพื่อดื่มแล้วทำให้ตาสว่างขับรถ เขาเข้าใจผิด ว่ามันจะทำให้คุณตาตื่น
อืม
จริงๆไม่ได้ผิดทั้งหมด แต่มันจะตื่นแค่ชั่วคราว ในขณะที่กาแฟมันออกฤทธิ์อยู่
ค่ะ
หลังจากนั้นมันจะไม่เหลือละ เพราะฤทธิ์มันมาทีเดียว
เท่ากับเราจะ
ปึ้ม แล้วมันก็ค่อยๆจางไป
ง่วง
มันจะผ่านไป ต่อเมื่อคุณดื่มน้ำหรือเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ปัสสาวะมันจะออกไปพร้อมกัน
ค่ะ
เหมือนเราดื่มเบียร์ แต่ถ้ารู้จักวิธี แนะนำให้เลือกกาแฟนม
อ๋อมันจะช่วยมากกว่า
เพราะว่ากาแฟมันมีนมอยู่ด้วย มันจะค่อยๆปล่อยฤทธิ์ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนานกว่า
ค่ะ
ฉะนั้น รสของไอ้ฤทธิ์ของกาแฟมันจะค่อยๆออกมาพร้อมกับนม ทีละนิดทีละนิดมันไม่ได้ออกมาตุ้มทีเดียวเหมือนดื่มกาแฟดำ คนจะเข้าใจผิด
อืม อันนี้เป็นทริคนะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้หนูเนี่ยแหละไม่รู้
ใช่ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ไง
คนส่วนใหญ่ไม่รู้
ถึงจะเล่าให้ฟัง แล้วมันถึงได้มี
ค่ะ
คำตอบของคำที่ว่าทำไมกินกาแฟแล้วง่วงนอน
อ
นี่คือืคำตอบของคำตอบว่า
ม
เอ้ยคำถามว่าทำไมกินกาแฟแล้วง่วงนอน
วันนี้รู้แล้วแหละ
วันนี้รู้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับข้อมูล
ค่ะ
ปกติเวลาดริปอะค่ะแม่จะใช้เวลาประมาณ
ไม่เกิน
3 นาที
3 นาทีไม่ควรเกิน
ไม่ควรเกิน ค่ะ เพื่ออะไรคะแม่เพื่อ
เพื่อรสชาติที่ดีที่สุด
เหตุผล ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันเร็วเกินไปหรือมันช้าเกินไป กาแฟมันแช่อยู่ในน้ำนาน มันจะเกิดอาการที่เขาเรียกว่า over หรือ under extraction ก็คือการสกัดที่มัน
อืม
ช้าเกินไป มันเร็วเกินไป มันจะเกิดความภาษากาแฟเขาเรียก ขมหัวหรือเขียวหัว
ขมหัวหรือเขียวหัว
ค่ะคือดื่มเข้าไปแล้วมันมีความฝาด มันมีความ ขม
ค่ะ
ซึ่งกาแฟแบบเนี้ย
ค่ะ
มันไม่น่าขม
ค่ะ
เพราะเราอย่าลืมว่ากาแฟมันคือเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง เมื่อมันเป็นเบอร์รี่น้ำที่ได้มันก็คือน้ำผลไม้
อ๋อ ค่ะ
จากเบอร์รี่ ที่มันไม่ได้เป็นน้ำผลไม้สด
อืม
แต่มันเป็นน้ำกาแฟ ที่ถูกตากแดดแล้วอ่ะ มันเป็นกาแฟแบบแห้งอ่ะ
ของกาแฟแห้งค่ะ
ผลไม้แบบแห้งอ่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วค่ะ เพิ่งรู้ว่ามันเป็นเบอร์รี่
ฉะนั้นมันก็อาจจะมีมันจะมี ferment อาจจะมีกลิ่นหมักๆกลิ่นอะไรอย่างนั้นนะคะของกาแฟ
ค่ะ
เพราะว่ากาแฟมัน ถูกตากแดด
อืมค่ะ โอเค
ทั้งเมล็ดด้วยหรือไม่ด้วยก็ดี กาแฟมันจะมี process ของมันอยู่ 3 กระบวนการหลักๆ ก็คือมี wash หรือ wet process
ค่ะ
มี dry หรือว่า natural process แล้วก็ honey process honey ยังแยกย่อยออกเป็นอีก white honey dark honey black honey วิธีการที่แตกต่างกันนั้นน่ะมันทำให้ อย่างเช่น wash ก็คือการเอากาแฟที่เก็บมาแล้ว
ค่ะ
เอามันมาล้างทำความสะอาดดึงเมือกดึงอะไรออกทั้งหมด
ค่ะ
แล้วจึง เอามันไปตาก
อืม
นั่นคือ wet หรือว่า wash process อันที่สองที่เป็น natural ก็คือเก็บมาล้างทำความสะอาดแล้วตากเลยทั้งเปลือก
อ๋อ
ไม่ได้เอาเนื้อเยื่อออก หรืออันที่สามจากคำว่า honey process คือการดึงเปลือกออกแต่เหลือเนื้อ
อันนี้
กาแฟไว้ กาแฟมันก็เหมือนกับเรากินลำไย
อ๋อ อ๋อค่ะ
คือแกะเนื้อออกก็เหลือแกะเปลือกออกก็เหลือเนื้อลำไยถูกปะ
ค่ะค่ะ
แล้ว หลังจากกินเนื้อลำไยแล้วก็จะเหลือเม็ดลำไย
ค่ะ
กาแฟมันนะคือไอ้เม็ดลำไยในนั้นน่ะที่มีเปลือกหุ้มทุบออกมามันถึงจะมีตัวกาแฟอยู่ข้างใน
อ๋อ
ตัวเม็ดกาแฟอยู่ข้างในอาจจะเป็น2เม็ด3เม็ดหรือเม็ดเดียวที่เขาเรียกว่า
โอ้โห อ๋อค่ะ
อันที่เป็นเม็ดเดียวที่เขาเรียกว่าพีเบอรี่
พีเบอรี่อ๋อ
ค่ะ อย่างนั้นน่ะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกัน
ตอน ตอนแรกฮันนี่หนูนึกว่าน้ำผึ้งนะแม่ อืม
เขาเปรียบเทียบว่าเพราะว่าเนื้อกาแฟที่มันสุก
ค่ะ
กาแฟที่เขาเก็บมาจากต้นก็คือลูกเชอรี่สีแดงที่เขาเรียกว่ากาแฟพิเศษเพราะว่า
ค่ะ
เขาจะเก็บแต่เฉพาะเบอร์รี่สีแดงฉ่ำเท่านั้นคือเลือกแดงทั้งลูก
ค่ะ
ไม่ได้เก็บที่มันกระดำกระด่างมีเขียวแต้มหรือยังมีเหลืองอยู่ยังสุกไม่ทั่วเลยคือพูดง่ายๆเก็บกาแฟที่มันเบอร์รี่ที่มันสุกแล้ว
สุกแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเก็บแบบไม่สุกเต็มที่รสชาติมันจะเป็นยังไงคะแม่
มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยค่ะแต่
ค่ะ
ทั้งนี้และทั้งนั้นมันอยู่ที่เกษตรกรหรือคนที่ทำไร่กาแฟแต่ละไร่ว่าเขาอยากได้แบบไหน
อ๋อ
ถ้าอย่างที่ราคาถูกหน่อยเขาอาจจะไม่ได้เลือกเก็บแต่เฉพาะผลแดงๆก็ได้ก็อาจจะรูดมาทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็มีปนกันทั้งแดงทั้งไม่แดงทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
รสชาติมันก็จะแตกต่างออกไปถามว่ามันดีไหมมันก็ดีอยู่นะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดี
ไม่ดีค่ะ
แต่มันจะแตกต่างกันกับอะไรที่มันสมบูรณ์น่ะพูดง่ายๆเพราะว่ามันสุกอย่างสมบูรณ์
อืม ค่ะ
ฉะนั้นไอ้คำว่าฮันนี่เนี่ยมันมาจากคำว่ามันมาจากกระบวนการที่เรียกว่าเนื้อที่กาแฟติดอยู่ที่เปลือกที่เม็ดข้างใน
ค่ะ
มันไปถูกตาก แล้ว มันมีความหวานเหมือนเราอย่างที่บอกเหมือนกินลำไยอะเนื้อลำไยมันหวาน
ค่ะ ค่ะ
มันถูกตากพอมันถูกตากปุ๊บมันก็จะแห้งแล้วก็ติดกับตัวเปลือกของกาแฟ กาแฟมันก็จะดูดซับความหวานเอาไว้
อืม
ทำให้กาแฟนั้นมีความหวานมากกว่าปกติเขาถึงได้เรียกว่า Honey Process
ฮันนี่อ๋อโอเคโอเค
นี่คือวิธีการเสิร์ฟในแบบฉบับเรา
ค่ะ
จะบอกว่าการ เสน่ห์ที่สำคัญที่สุดของกาแฟดริปก็คือ เป็นกาแฟที่ มหัศจรรย์ รสชาติมันจะเปลี่ยนทุกอุณหภูมิที่ลดลง
อืมค่ะ
ก็คือกินตอนร้อนก็จะได้รสหนึ่งกินตอนที่มัน ค่อยๆเย็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะได้รสหนึ่งฉะนั้นจิบแรกกับจิบสุดท้ายจะไม่เหมือนกันใช่
ค่ะแม่ จะไม่เหมือนกัน อืม
นั่นคือเสน่ห์ของกาแฟดริป และที่อีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้
ลึกซึ้งมาก
เรารู้สึก happy ก็คือ ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้น ต่อมาเรื่อยๆ เรากินเม็ดนี้เราเจอรสนี้เราชอบรสนี้ เราไปกินอีกเม็ดนึง เราก็เจออีกอย่างหนึ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบก็ได้
ค่ะ
นั่นคือเสน่ห์ของมันค่ะ การกินกาแฟดริปก็คือ ไม่ควรดื่มเม็ดเดิมซ้ำๆมันคือการเปลี่ยนและทดลองไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆให้ค้นหาได้ทุกวัน
ใช่ค่ะ และอย่างที่สำคัญที่สุดมาร้านเรา
ค่ะ
กาแฟที่มีอยู่ มากกว่า 30 แหล่งที่มา
โอ้โห
แหล่งปลูกนะคะไม่ใช่สายพันธุ์แหล่งปลูก
แหล่งปลูก
ฉะนั้นดื่มทั้งมาทุกวันทั้งเดือน ยังไม่ทันเลยค่ะ
ไม่ซ้ำกันใช่ไหมแม่
ไม่ทันแล้วที่ไม่ทันยิ่งกว่าก็คือ
ต้องใช้เวลามาก
ดื่มหมดแล้วมันก็มีของใหม่มาเติม
ๆอืม
มันไม่ได้แค่หมดแค่ตรงนี้ไอ้ตัวนี้หมดเราก็ไปหาตัวใหม่มาเติมมันก็จะเปลี่ยนไปอีกไม่ได้ละเอียดอย่างเดียวค่ะมันลึกซึ้งมันอัศจรรย์
ค่ะ ลึกซึ้งมาก จริง หลายความรู้สึกแต่ละวันจะไม่เหมือนกันเวลาเรา
ใช่เวลาเราดื่มแล้วเราเลือกเมล็ดที่มันแตกต่างกัน
ดื่มในแต่ละวัน ค่ะ ค่ะแม่ แม่มีแรงบันดาลใจมาจากไหนในการเสิร์ฟในสไตล์ของแม่ค่ะใน way ของที่แม่ทำ
เป็นเพราะเราเป็นคนดื่มกาแฟไงคะเราก็เลยเข้าใจถึง
อื ม
ตัวตนของมันเข้าใจถึงวิธีการของมัน
ค่ะ ค่ะ
รู้ว่าเมื่อคุณดื่มกาแฟในแต่ละอึก มันมีความต่างยังไง
ค่ะ
ถ้าเป็นกาแฟ ที่ จริงๆอยากจะพูดถึงความพิถีพิถันด้วยบางคนจะไม่เข้าใจว่า กาแฟร้อนควรใช้แก้วแบบไหนกาแฟเย็นเวลาเราเสิร์ฟให้
อืม
ชอบหยิบหลอดเพื่อไปดูด
ค่ะ
ที่นี่จะห้ามค่ะจะไม่ให้
อ๋อ
คนหยิบหลอดไปดูดเพราะว่า กาแฟแบบนี้ เราคิดมาตั้งแต่ แก้วที่เสิร์ฟ
โอ้
เราเสิร์ฟในแก้วร้อน หนูดื่มในแก้วร้อนนี้ปุ๊บ
ค่ะ
หมด ค่อยๆเติมเราจะบอกให้ค่อยๆเติมไม่ได้บอกให้เติมทีเยอะๆเพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าเวลามันเปลี่ยนรสชาติมันเปลี่ยนไปอุณหภูมิมันเย็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆรสชาติที่มันเปลี่ยนไปมันจะมีอะไรให้เรา
ค่ะแม่ ค่ะ
ได้ตลอดเวลา เราดื่มอันนี้วันนี้เมื่อกี้เราดื่มแล้วเราเจอพีชดื่มไปดื่มมาเอ้ยมันเราไม่เจอพีชแล้วเราเจอขนุนหรืออาจจะมีดอกไม้แซมเข้ามาซึ่งเราไม่รู้มันอยู่ที่สัญชาตญาณหรือความคุ้นชินของแต่ละคน
อืม โอ้โห อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวมันไม่สามารถบอกได้เลยว่าคุณดื่มอันนี้แล้วคุณจะเจออะไร
อันนี้มันบวกจินตนาการด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือเหตุผลที่อันเนี้ย
ค่ะวิธี
กาแฟแต่ละตัวที่เรามีให้อยู่มันจะมี taste note บอกอยู่ taste note อันนี้มันมาจากเม็ดเขียวก็คือสารกาแฟหรือเขาที่เขาเรียกว่า green bean
กรีนบีน
มันไม่ใช่กาแฟที่สำเร็จ
ค่ะ
คุณดื่มนี้มันอาจจะไม่ได้เจอนี่ทั้งหมดเพราะว่าเวลาคั่ว เหมือนแม่ครัวแต่ละบ้านคั่วเหมือนกันทำเหมือนกันแต่รสชาติไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะวิธีการเริ่มต้นไฟการใส่ไฟการลาไฟ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันมันคือ คนไทยใช้คำว่ารสมือ
อ๋อรสมือ
มันจะแตกต่างกันตั้งแต่วิธีคั่วและวิธีการชง
อ๋อ
ถ้าเป็นกาแฟเย็น เราเสิร์ฟในแก้วอย่างนี้ให้ แล้วให้คุณดื่มเวลาดื่มปุ๊บ ไอเนี้ย ความโค้งเนี่ยมันจะส่งกลิ่นกาแฟนำเรามาก่อน
หอม อ๋อ
เวลาเราถึงแล้วเราถึงจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันหอมดีเราอยากดื่ม
อืม
มันถึงจะได้ดื่มตามไปนั่นคือสิ่งที่เราคิดมาแล้ว
อ๋อค่ะแม่
มันคือเหมือนกับแก้วไวน์ที่ไม่มีก้าน
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้ว
ฉะนั้นพอลูกเสิร์ฟไปถึงปุ๊บแล้วลูกค้าหยิบหลอดจะตีมือทันทีเลย ไม่ควรทำเราคิดมาให้หมดแล้วแต่ถ้าเป็นกาแฟเย็น
ค่ะ
แล้วเป็นตัวธรรมดาธรรมดาเราจะ drip พร้อมน้ำแข็ง ไม่ค่อยมีคนทำที่เขาเรียกว่า
อ๋อ
drip on ice คือใส่น้ำแข็งลงไปใน
อ๋อ Drip on ice ในตัวค่ะ
เซิร์ฟเวอร์นี้เลยแล้วถึงจะ drip ด้วยน้ำร้อนลงไป
อืม
คนจะสงสัยว่าอ่ะแล้วมันจะไม่จืดเหรอ รสมันจะจางไหม การที่เราใส่น้ำแข็งลงไปก่อนแล้ว drip ด้วยน้ำร้อนตาม ตัวน้ำแข็งมันจะเป็นตัวที่น็อกรสชาติของกาแฟเพราะเราใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่เราไม่ได้ใช้น้ำแข็งก้อนเล็ก พอน้ำแข็งก้อนใหญ่ใส่แค่ 3-4 ก้อนมันจะน็อกรสชาติกาแฟเอาไว้เวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะเขย่า เพื่อให้ตัวน้ำแข็งมันปล่อยกาแฟที่เกาะอยู่ข้างบนออก
อืม อ๋อค่ะ
ฉะนั้นดื่มคำแรกอาจจะคำต่อไปอาจจะมีเปลี่ยนไปแต่ไม่เยอะ
ค่ะ
วิธีที่ดีที่สุด สำหรับคนที่เลือกกาแฟที่ เฉพาะก็คือเลือกตัวที่พิเศษหน่อยพูดง่ายๆก็คือตัวที่แพงหน่อยนั่นแหละ
ค่ะ
เราก็จะใช้วิธีการเสิร์ฟที่แตกต่างโดยทำอย่างนี้ แต่ในนี้มีน้ำแข็ง
อืม
เพื่อให้คุณดื่มครั้งแรก กับครั้งสุดท้ายไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
คุณจะได้เจอประสบการณ์อย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นั่นคือความต่างของมัน
ได้ค่ะแม่
อ่ะถามอะไรต่อ
อันนี้หนู อันนี้ให้หนูลอง
ดื่มได้เลยค่ะ
โอเคหนูจะ อธิบายรสชาติเมื่อกี้มันแอบมันจะไม่เหมือนเมื่อกี้แล้วไหมแม่
อันนั้นหนูต้องลองเอง
อืมขอดมหน่อย มันแบบพีชี่มากๆเลยอะ หอมจริงขออีกคำชอบอ่ะ
อีกคำแล้วหนูก็จะอีกคำ แล้วหนูก็จะค่อยๆเติมอย่าเติมเยอะค่อยๆเติม
ค่ะ
เพราะว่าเวลาการที่เราค่อยๆเติม มันจะทำให้เราได้รับ รสชาติที่แตกต่างไปเหมือนอย่างเมื่อกี้หนูลองทิ้งมันไว้สักแป๊บ
ค่ะ
ดื่มกาแฟอย่างนี้อย่าวู่วามค่อยๆอันที่สำคัญที่สุดเลยถ้าหนูดื่มเร็วกระดกเร็วเมาเร็วค่ะ
ค่ะ โอ้โห คล้ายๆกับกินกินแอลกอฮอล์ป่ะคะแอลกอฮอล์เหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่ไปที่ตลาดน้อยมา
ถูก ถูก ใช่แสดงว่าหนูเจอ
วิสกี้
วิสกี้
อะไรอะไรโมกาเลยนะฟิงกาโมกาป่ะคะแม่
ฟิงกาโมกาวิสกี้ฮอนดูรัสค่ะฟิงกาโมกา
ใช่ ฮอนดูรัสใช่ค่ะหนูจำได้
ฮอนดูรัสฟิงกาโมกาพิสกี้
ขึ้นใจเลยค่ะแม่ วีคที่แล้วสองเมนู
วิสกี้จริงๆค่ะ
ชอบเหมือนกันอันนั้นชอบเหมือนกัน
โอเค อันที่หนึ่งผ่านไปนะเดี๋ยวป้าจะทำแก้วที่สองให้
ได้ค่ะแม่ อันนี้หนู
แก้วที่สองเราจะใช้วิธีการที่เรียกว่า โมกะพอต คิดอะไรไม่ออกไปร้านกาแฟจะทำงานไปหาเพื่อนสังสรรค์ร้านกาแฟนอกจากความเป็น
เวลาแบบ กิน
coffee stand ร้านเล็กๆแล้วโดยรูปแบบแบบ Grab and Go คือมาซื้อแล้วก็ไปมาซื้อแล้วก็ไปแล้วอันหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นก็คืออีนี่
ใช่
ที่เราใช้อยู่ในบ้านแล้วมันก็เลยเป็นต้นแบบให้ใครหลายๆคนที่อยากจะเปิดร้านแล้วทุนน้อย
ว้าวเหมือนกัน